วันเองค่ะ วันนี้ตื่นเช้านิดนึงก็เลยจะมาม้วนผมให้ดูกันเลยม้วนผม อันเก่าอันเดิมของเรานะคะเลมิงตันรุ่นอะไรไม่รู้เดี๋ยวใส่ใน description ข้างล่างให้นะคะก็ ไฟตั้งไว้ที่ เดี๋ยวก่อนนะ ร้อยห้าสิบเลยความร้อนต่ำสุดนะคะผมทำสีนะไม่ต้องใช้ความร้อนแรงแต่อย่างใดเพราะว่าผมเจ๊งมากอยู่แล้วทำผมง่ายค่ะเริ่มกันเลยค่ะตอนแรกก็เริ่มที่หน้าม้ากันเลยนะคะหน้าม้าเนี่ย ม้วนปกติเลย สำหรับข้างหน้านะก็ดึงมาตรงๆก็ ชึบ ชึบก็จะได้สิ่งนี้ขึ้นมาใช่ปะ แล้วก็เอาสิ่งนี้เนี่ย แหวกออก แล้วก็ไปด้านข้างค่ะ เนี่ยอันนี้ แล้วมันก็จะมันก็จะได้เป็นผมที่เป็นแบบ เป็นตัวสีออกด้านข้างอันนี้ก็เหมือนกัน ด้านข้างนะคะ นี่ก็เหมือนกันแค่ รู้สึกว่าไม่ได้ม้วนผมแบบนานแล้วอะเพราะจริงๆก็ก็ไม่ได้ทำผมเก่งขนาดนั้นนะ ก็จริงๆเน้นทำตรงปลายให้เป็นตัว C แล้วก็ไล่ขึ้นไปนะคะก็จะได้ผมที่ออกมาสวยงามไม่แฟลตเนาะคือตอนนี้ผมหวานเป็นผมทำสีผมมันเลยแบบปลายตรงมากอะก็ทำตรงข้างล่างให้มันเป็นตัว C ก็คิดว่าจะได้ลุคที่ค่อนข้าง complete นะคะ ข้างหลังก็เหมือนกันข้างหลังก็ดึงผมมาอย่างนี้ แล้วก็เข้ามาแค่ตรงปลาย เห็นว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้ค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเออเท่ปะ ถ้าถ้าอยากให้มัน layer ขึ้นมาเยอะก็คือดันดันตรงกลางให้มันแบบ ออกมามากกว่านะ หรือว่าถ้าอยากดันข้างบนก็ทำได้เหมือนกันนะ ประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะก็ตอนตอนนี้ผมฝั่งนี้ที่ดูเหมือนจะเรียบร้อยกว่าทำอย่างนี้ด้วย ได้ทรงผมประมาณนี้แล้วอะคือจะพยายามเชื่อมตรงนี้ให้มันเป็นแบบเป็นเส้นเดียวกันอะก็คือจับผมอันนี้กับอันที่มันเป็นแบบข้างหน้าไว้ด้วยกันแล้วก็ม้วนหนึ่งที ก็จะได้น้องงองอตรงนี้นะคะอีกข้างทำกันค่ะ finish look ได้ประมาณนี้นะคะก็สามารถรวบได้ ออกมาสวยเหมือนกันเพราะว่าข้างหน้ามันแบบดูมี layer นะคะหรือว่าถ้าปล่อยเนี่ย ก็น่ารักค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์กันเข้ามาที่ด้านล่างได้นะคะหรือว่าอยากให้ทำผมทรงอะไรบอกได้นะเดี๋ยวลองทำให้ดู